สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเพาะเมล็ดลิ้นจี่นะคะ เป็นลิ้นจี่สายพันธุ์จักรพรรดินะคะ ซึ่งเราซื้อมาทานนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเมล็ดมาลองเพาะดูนะคะ ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะงอกหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก็ยังไม่เคยเพาะเมล็ด เลยสักครั้งนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการเพาะเมล็ดลิ้นจี่นะคะ การเพาะนะคะเราก็จะเพาะด้วยวัสดุก็คือ ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ เราก็จะนำเมล็ดลิ้นจี่นะคะ มาเรียงเรียงไว้แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเรียงเมล็ดลิ้นจี่ไว้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะใช้นิ้วนะคะ กดลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กบนิดหน่อยนะคะ ใช้นิ้วกดลงแล้วก็ ใช้ขุยมะพร้าวนะคะ กลบไว้นิดหน่อยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นการเพาะง่ายๆแบบนี้กันเลยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอดูว่า เมล็ดลิ้นจี่ที่เราเพาะไว้วันนี้นะคะ จะงอกนะคะคลิปหน้านะคะจะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ